iPhone 16 จะได้รับการอัปเกรด Neural Engine ครั้งใหญ่เพื่อรองรับความสามารถด้าน เอ ไอ iPhone 16 Series อาจถูกยกเครื่องดีไซน์ครั้งใหญ่ เปรียบเทียบ iPhone 16 Pro versus iPhone 15 Pro พบความเปลี่ยนแปลงมากกว่า ยี่สิบห้า รายการ MacBook Air iPad รุ่นใหม่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ พร้อม iOS เจ็ดจุดสี่ และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 16 จะได้รับการอัปเกรด Neural Engine ครั้งใหญ่ เพื่อรองรับความสามารถด้าน เอ ไอ Apple ถูกลือว่าจะนำเสนอความสามารถของ Generative AI ไว้ในระบบปฏิบัติการ iOS แปด ที่กำลังจะเปิดตัวในงานประชุม WWDC สองพันยี่สิบสี่ ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดด้านซอฟต์แวร์ครั้งใหญ่ แต่ฮาร์ดแวร์ก็จำเป็นต้องอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะ Neural Engine ในชิป เอ สิบแปด Economic Daily News แหล่งข่าวในเกาหลีใต้รายงานว่าชิป เอ สิบแปด สำหรับ iPhone 16 Series รวมถึงชิป เอ็ม สี่ สำหรับ Mac ในอนาคตจะได้รับการอัปเกรดขอประมวลผลของ Neural Engine ให้เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพื่อรองรับการใช้งานด้าน เอ ไอ Apple มีการปรับปรุงประสิทธิภาพของ Neural Engine อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าจำนวนคอร์จะไม่เปลี่ยนก็ตาม ตัวอย่างเช่น ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ของ iPhone 15 Pro มี Neural Engine ที่เร็วขึ้นสูงสุด สอง เท่า เมื่อเทียบกับชิป เอ สิบสี่ Pro จำนวนคอร์ของ Neural Engine ใน iPhone รุ่นต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน สอง คอร์พบใน iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone X แปด คอร์พบใน iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone XR แปด คอร์พบใน iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max สิบหก คอร์พบใน iPhone 12 Series สิบหก คอร์พบใน iPhone 13 Series สิบหก คอร์พบใน iPhone 14 Series สิบหก คอร์พบใน iPhone 15 Series คาดว่า เอ ไอ ใน iOS แปด จะช่วยปรับปรุงความสามารถของ Siri Shortcut Message Apple Music และอีกหลายฟีเจอร์ แต่อาจรองรับเฉพาะ iPhone 16 Series เท่านั้น เพราะจำเป็นต้องใช้ประสิทธิภาพของ Neural Engine ที่ได้รับการอัปเกรดในชิปรุ่นใหม่ ที่มา MacRumors iPhone 16 Series อาจถูกยกเครื่องดีไซน์ครั้งใหญ่ ก่อนหน้านี้มาจินวูเคยออกมาอ้างว่า iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์กล้องหลังให้จัดวางในแนวตั้ง และล่าสุดแหล่งข่าวรายเดิมได้ยินมาว่า Apple อาจนำดีไซน์แบบเดียวกันนี้มาใช้กับ iPhone 16 Series ทุกรุ่น ภาพ render ล่าสุดจาก Majin Bu แสดงให้เห็นว่ากล้องหลังของ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ก็จะถูกจัดวางในแนวตั้งเช่นกัน แต่ไม่มี iPhone 16 Plus อยู่ในกลุ่ม iPhone 16 รุ่นใหม่อีกแล้ว แทนที่ด้วย iPhone 16 Plus SE ซึ่งคู่กับ iPhone 16 SE โดยมีกล้องหลังตัวเดียว Majin Bu อ้างว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone 16 SE และ iPhone 16 Plus SE ซึ่งอาจอยู่ในระดับล่างสุด หรือมีราคาประหยัดที่สุดในกลุ่ม iPhone 16 Series ทั้งคู่มี Dynamic Island จอแสดงผลให้อัตรา refresh หกสิบ เฮิรตซ์และแบตเตอรี่มีขนาดเล็กลง iPhone 16 จะอยู่ตรงกลางระหว่างรุ่น SE กับรุ่น Pro โดยมีกล้องหลัง สอง ตัว จอแสดงผลให้อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และแบตเตอรี่จะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น นอกจากนี้ Majin Bu ยังอ้างว่ายังมี iPhone อีกรุ่นที่ Apple กำลังซุ่มพัฒนา โดยมีสไตล์ที่คล้ายกับ iPhone XR สีคล้ายกับ iPhone 15 และมี Dynamic Island ซึ่งเดิมทีเขาคิดว่านี่คือ iPhone SE รุ่นใหม่ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะใช่ซะแล้ว ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เปรียบเทียบ iPhone 16 Pro versus iPhone 15 Pro พบความเปลี่ยนแปลงมากกว่า ยี่สิบห้า รายการ iPhone 16 Pro ถูกอ้างถึงมานานหลายเดือน ก่อนที่จะเปิดตัว iPhone 15 Pro ในปีที่แล้วด้วยซ้ำ และเมื่อเดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ข่าวลือต่างๆ ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถนำข้อมูลมาเปรียบเทียบรุ่นก่อนได้ เพื่อดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง จอแสดงผล iPhone 16 Pro จะได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ด้วย Micro Lens Array เอ็ม แอล อี ซึ่งให้ความสว่างดีขึ้น และมุมมองที่ดีกว่าแผง โอ แอล อี ดี ทั่วไป ขณะที่ iPhone 16 Pro Max จะกลายเป็น iPhone ที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ที่สุด iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว และ หกจุดเก้า นิ้วตามลำดับ ขณะที่ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มีขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้วตามลำดับ ประสิทธิภาพ iPhone 16 Pro จะได้ใช้ชิป เอ สิบแปด Pro ถึงแม้ยังคงเป็นชิป สาม นาโนเมตร แต่ใช้เทคโนโลยี เอ็น สาม อี ของ ที เอส เอ็ม ซี ที่ใหม่กว่า อีกทั้งยังได้รับการออกแบบภายในใหม่เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น พร้อมเพิ่ม Heatsink Graphene การเชื่อมต่อไร้สาย iPhone 16 Pro จะได้รับการปรับปรุงความเร็วในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยมาตรฐานใหม่กว่า ขณะที่การเชื่อมต่อ ห้าจี ก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยชิปโมเด็มรุ่นใหม่ กล้อง การถ่ายภาพ ถือเป็นฟีเจอร์ที่ iPhone 16 Pro มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเมื่อเทียบกับฟีเจอร์อื่นๆ โดย Apple จะติดตั้งปุ่มใหม่ที่เรียกว่าปุ่ม Capture ช่วยเพิ่มความสะดวกในการถ่ายภาพหรือวิดีโอ และได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto ให้รองรับ Optical Zoom สูงสุด ห้า เท่า พร้อมด้วยกล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ขณะที่ iPhone 16 Pro Max จะได้รับการปรับปรุงกล้องใหม่ ด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สิบหกเป ปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบเรียงซ้อน ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของพลังงาน และอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น อีกทั้งยังปรับปรุงการชาร์จให้เร็วขึ้น ทั้งแบบใช้สายและไร้สาย ขนาดตัวเครื่อง เนื่องจาก iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะถูกขยายหน้าจอให้ใหญ่ขึ้น ทำให้ขนาดตัวเครื่องรวมถึงน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามไปด้วย คุณสมบัติอื่นๆ iPhone 16 Pro จะทำงานบน iOS แปด ที่คาดว่าจะได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆจาก AI ซึ่งอาจสงวนไว้สำหรับ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Max เท่านั้น นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้รับการปรับปรุงรอบด้าน รวมถึงไมโครโฟน มาตรฐานป้องกันน้ำ และยังถูกอ้างว่าจะได้รับการอัปเกรดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวสูงสุด สอง เทราไบต์ เพิ่มขึ้นเท่าตัวเมื่อเทียบกับ iPhone 15 Pro ในปัจจุบันที่มา MacRumors MacBook Air iPad รุ่นใหม่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ พร้อม iOS เจ็ดจุดสี่ และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ปกติแล้วเดือนมีนาคมของทุกปีจะเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งสำหรับ Apple และปีนี้ก็เช่นกัน เนื่องจากมีรายงานว่า Apple จะเปิดตัว MacBook Air iPad Pro และ iPad Air รุ่นใหม่ ซึ่งรวมถึงซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ และอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวสีสันใหม่ของ iPhone 15 MacBook Air รุ่นใหม่ คาดว่า MacBook Air รุ่นใหม่ที่จะได้รับการเปิดตัวพร้อมกันทั้งขนาด สิบสาม นิ้วและ สิบห้า นิ้ว โดยมาพร้อมชิป เอ็ม สาม ซึ่งรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing ที่เร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์ ช่วยให้แอปสามารถสร้างภาพที่มีความสมจริง และมีความถูกต้องตามหลักกายภาพ ขณะที่นักพัฒนาเกมก็สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มอิ่มสมจริง ด้วย Ray Tracing ที่ทำให้เงาและภาพสะท้อนถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้น ในส่วนของดีไซน์ MacBook Air รุ่นใหม่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เนื่องจากมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงประสิทธิภาพจากชิปที่ใหม่กว่า และคาดว่าจะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี Wi-Fi หก อี มีความหน่วงเวลาที่ต่ำกว่า สัญญาณถูกรบกวนน้อยลง และยังรองรับการเชื่อมต่อพร้อมกันได้มากขึ้น โดยไม่ลดประสิทธิภาพ รองรับการใช้งานบนย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ ขณะที่ Wi-Fi หก รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทำให้การเชื่อมต่อไร้สายของ MacBook Air รุ่นใหม่ มีความเร็วและเสถียรขึ้นอย่างมาก iPad Pro รุ่นใหม่ iPad Pro สองพันยี่สิบสี่ จะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ด้วยจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ที่มีให้เลือก สอง รุ่นได้แก่ สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสาม นิ้ว ทั้งคู่จะได้รับชิป เอ็ม สาม ที่สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ iPad Air Apple ยังมีแผนอัปเกรด Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro โดยวัสดุอลูมิเนียม และปรับปรุง Trackpad ให้ใหญ่ขึ้น แต่ Magic Keyboard ที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันยังคงทำตลาดต่อไปสำหรับใช้งานร่วมกับ iPad Air รุ่น สิบจุดเก้า นิ้วและ สิบสองจุดเก้า นิ้ว iPad Air รุ่นใหม่ iPad Air สองพันยี่สิบสี่ ถูกอ้างว่าจะมีให้เลือก สอง รุ่น เริ่มต้นที่ iPad Air รุ่นที่ หก ออกมาสานต่อรุ่นที่ ห้า ในปัจจุบันด้วยหน้าจอขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว ใช้ชิป เอ็ม สอง ส่วนอีกรุ่นจะมาพร้อมจอแสดงผล สิบสองจุดเก้า นิ้ว ใช้ชิป เอ็ม สอง เช่นกัน ถือเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนชอบ iPad ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่เป็นพิเศษ และยังให้ประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการทำงานในระดับ iPad Pro iPad Air รุ่นใหม่ถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบกล้องหลังใหม่ แต่ยังมีเลนส์เดียว รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ส่วนดีไซน์โดยรวมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ iPad Air รุ่นใหม่ยังถูกอ้างว่าจะได้รับการออกแบบกล้องหลังใหม่ แต่ยังมีเลนส์เดียว รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ส่วนดีไซน์โดยรวมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ iOS เจ็ดจุดสี่ Apple ยืนยันว่าผู้ใช้งานทั่วไปจะได้รับการอัปเดต iOS เจ็ดจุดสี่ ภายในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งจะนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ผู้ใช้งานในยุโรป เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายตลาดดิจิทัลของสหภาพยุโรป ดี เอ็ม เอ Digital Market เอ ซี ที Apple จำเป็นต้องปรับปรุงเงื่อนไข App Store ครั้งใหญ่ เพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย ดี เอ็ม เอ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการอนุญาตให้เจ้าของอุปกรณ์สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่น นอกจาก App Store ได้ นั่นทำให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ไม่จำเป็นต้องป้อนแอปของตนเองเข้าสู่ Apple Store ของ Apple อีกต่อไป ซึ่งรวมถึงไม่ต้องถูกหักค่าคอมมิชชั่นให้กับ Apple ด้วย ถ้ามีช่องทางให้ผู้ใช้งานดาวน์โหลดและติดตั้งแอปจากนักพัฒนาได้โดยตรง นักพัฒนาซอฟต์แวร์สามารถเพิ่มทางเลือกในการชำระเงิน นอกเหนือจากที่ต้องชำระผ่านทาง App Store เท่านั้น เช่น เพิ่มวิธีการชำระเงินโดยตรงภายในแอป หรือเพิ่มลิงก์เพื่อนำทางไปยังเว็บไซต์ของนักพัฒนา เพื่อดูวิธีการชำระอื่นๆ แต่ต้องใช้ผู้ให้บริการชำระเงินที่ปลอดภัย ผู้ใช้งานในยุโรปจะได้รับคำแนะนำให้สามารถเลือกใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นเป็นเว็บเบราว์เซอร์หลักได้ โดยจะได้รับคำแนะนำเมื่อเปิดแอป Safari นอกเหนือจากนี้ Apple ยังอนุญาตให้ใช้ Engine Browser ต่างๆ ได้อิสระไม่จำกัด Engine WebKit ที่เบราว์เซอร์ Chrome อีกต่อไป iOS เจ็ด ยังมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆสำหรับคนใช้งานทั่วโลก อย่างเช่นพอดคาสต์จะรองรับข้อความถอดเสียงคล้ายกับการทำงานของ Lyric ใน Apple Music ลำโพง HomePod จะรองรับ SharePlay ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนๆ สามารถควบคุมเพลงที่กำลังเล่นบน HomePod ของผู้ใช้งานได้ รวมถึงได้รับรูปภาพอีโมจิชุดใหม่ iPhone 15 จะได้รับสีสันใหม่ แหล่งข่าวยังคาดว่าบางที Apple อาจจะเปิดตัวสีสันใหม่ให้กับ iPhone 15 ภายในเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายนนี้ โดยอ้างอิงจากประวัติที่ผ่านมา มีนาคม สองพันยี่สิบสาม Apple เปิดตัวสีเหลืองสำหรับ iPhone 14 และ iPhone สิบสี่ Plus มีนาคม สองพันยี่สิบสอง Apple เปิดตัวสีเขียวใหม่สำหรับ iPhone 13 และ iPhone สิบสาม mini และสีเขียว Alpine ใหม่สำหรับ iPhone 13 Pro เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด Apple เปิดตัวสีม่วงสำหรับ iPhone 12 และ iPhone สิบสอง mini ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้าสวัสดีครับ